พูดถึงเรื่องไก่ที่ไม่เชื่องนะครับ ผม สุ่มนะครับ วิธีฝึกให้เชื่องนี่สุ่มมีความสำคัญมากนะครับ สุ่มเนี่ย ถ้าใช้เป็นสุ่มแบบเดิมคือสุ่มไม้ไผ่นะครับ เวลาเปิดจับไก่เนี่ย ไก่มันจะดิ้นนะครับ มันจะดิ้นวนกว่าจะจับได้ดึงหางดึงอะไรนะครับ มันจะทำให้ไก่ยิ่งแต่ตื่นนะไก่ไหนที่เปรียวๆเนี่ยไปเจอสุ่มไม้ไผ่นะครับ ผมเปิดจับยากมากครับ ผม แล้วก็จะดึงหางหางหลุดบ้างอะไรตื่นนะครับ ผม วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ต้องใช้สุ่มเปิดบนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราเปิดบนงี้เราก็จะได้จับง่ายนะครับ มันจะไม่ตื่นนะครับ เปิดนั้นหลุดถ้าหลุดเนี่ย ถ้าเป็นสุ่มไม้ไผ่เปิดข้างล่างหลุด วิ่งหนีไล่จับเข็ดนะครับ เบื้องต้นก่อนต้องเป็นสุ่มแบบนี้นะครับ สุ่มเปิดบนนะครับนี่นะครับ แล้วสุ่มแบบนี้ดีนะครับสำหรับคนที่มีอายุเยอะหน่อยนี่ไม่ปวดหลังไม่ต้องก้มไปดักไปจับอะไรเงี้ยผมแบบนี้ง่ายที่สุดนะครับ เปลี่ยนสุ่มให้มันทันสมัยนะครับ แต่ถ้าบางคนชอบความคลาสสิกก็ใช้ได้ แต่ว่าลำบากตอนจับยิ่งไก่ไม่เชื่องนะครับ เปลี่ยนเป็นสุ่มนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เวลาจับมันจะไม่ตื่นนะครับ เวลาจับเนี่ยก็ล้วงสกัดเอานะครับ แต่ถ้าเปิดข้างล่างเนี่ย จับดึงหางหรือหลุดหรืออะไรวิ่งหนีเนี่ยเข็ดนะครับผม